สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูแอมกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนกันเรื่องการจัดทำและสื่อความหมายข้อมูลนะคะ โดยวันนี้คุณครูจะมี วีดีทัศน์ให้ดูนะคะ ไปชมกันได้เลยค่ะ
ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ตอน การจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลทำได้อย่างไร วัสดุอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรม กิจกรรมต่อไปนี้เป็นตัวอย่างกิจกรรมที่นำไปสู่ทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล เจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งได้รับเหรียญมาจำนวนหนึ่ง เหรียญที่วางรวมกันอยู่บนโต๊ะนี้ เขาจะทำอย่างไรที่จะทำให้คนอื่นเข้าใจได้ง่ายขึ้นว่า มีเหรียญชนิดใดบ้าง อย่างละเท่าใด และเหรียญชนิดใดมีจำนวนมากที่สุด อาจทำได้โดยการจำแนกเหรียญตามราคาแล้วหาความถี่ เริ่มจากสังเกตเหรียญ จากนั้นนำเหรียญที่มีราคาเดียวกันมารวมกัน นับจำนวนเหรียญแต่ละกอง บันทึก หรือเราสามารถนำข้อมูลจากการจำแนกและหาความถี่มาทำให้อยู่ในรูปตาราง บันทึก จากการสังเกตเหรียญพบว่า มีทั้งเหรียญบาท 2 บาท 5 บาท และ 10 บาท เมื่อนำข้อมูลจากการสังเกตมาจัดกระทำใหม่ โดยการจำแนกและหาความถี่นำเสนอเป็นตาราง พบว่าทำให้เข้าใจข้อมูลได้ดีขึ้น ว่ามีเหรียญราคาใดบ้าง อย่างละเท่าใด เรียงลำดับเหรียญตามจำนวนจากมากไปน้อยได้อย่างไร จากข้อมูลที่จัดกระทำแล้วจะพบว่า เหรียญที่มีจำนวนจากมากไปน้อยได้แก่เหรียญ10 บาท เหรียญบาท เหรียญ2 บาท เหรียญ5 บาทตามลำดับ ต่อมาเจ้าหน้าที่ต้องการจัดวางเหรียญใส่ตู้ให้มีลักษณะดังนี้ เรียงลำดับเป็นแถวจากซ้ายไปขวา โดยเหรียญทุกเหรียญหงายด้านก้อยขึ้นตามลำดับดังนี้ เหรียญ1 บาท เหรียญ2 บาท เหรียญ5 บาท เหรียญ2 บาท เหรียญ10 บาท เหรียญ10 บาท เหรียญ5 บาท เกิดเหตุที่เจ้าหน้าที่คนนี้ติดธุระจึงต้องการสื่อสารให้เพื่อนร่วมงานวางเหรียญในลักษณะดังกล่าวใส่ในตู้แทน เขาจะเขียนบรรยายอย่างไร เขาอาจจะบรรยายลักษณะการวางเหรียญดังนี้ เหรียญทั้ง7เรียงติดกันเป็นเส้นตรง และหงายด้านก้อยขึ้นหมด และด้านก้อยจะวางในแนวตั้ง และการเรียงเหรียญตามลำดับจากซ้ายไปขวาดังนี้ เหรียญ1 บาท เหรียญ2 บาท เหรียญ5 บาท เหรียญ2 บาท เหรียญ10 บาท เหรียญ10 บาท เหรียญ5 บาท จะพบว่าการบรรยายสิ่งต่างๆ เช่น ลักษณะการวางเหรียญให้ผู้อื่นเข้าใจได้ง่ายและชัดเจน ก็จัดเป็นทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลเช่นกัน นอกจากนี้เราสามารถนำข้อมูลมาจัดกระทำและสื่อความหมายในรูปแบบต่างๆ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ จากสถานการณ์ นักเรียนกลุ่มหนึ่งได้สืบค้นข้อมูลส่วนประกอบและปริมาณแก๊สที่เป็นส่วนประกอบของอากาศได้ดังนี้ อากาศ 100 ส่วน มีแก๊สไนโตรเจน 78 ส่วน แก๊สออกซิเจน 21 ส่วน แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ 0.04 ส่วน แก๊สอื่นๆ เช่น อาร์กอน 0.96 ส่วน จากข้อมูลส่วนประกอบของอากาศควรเปลี่ยนแปลงเป็นรูปแบบใดจึงจะเข้าใจได้ง่ายขึ้น อาจนำมาทำเป็นรูปแบบของตาราง หรือเป็นรูปแบบแผนภูมิ จะพบว่าการนำข้อมูลส่วนประกอบของอากาศทำให้เป็นตารางหรือแผนภูมิ ซึ่งทำให้เข้าใจง่ายและชัดเจนขึ้น ก็จัดเป็นทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลเช่นกัน
หลังจากที่เด็กๆดูคลิปวิดีโอกันเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมตอบคำถามท้ายกิจกรรมนะคะ แล้วให้คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองถ่ายรูปส่งโชว์ครูแอมในกลุ่มไลน์นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ